เคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับวันนี้อยู่ในเกม Free Fire เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนก็เห็นชื่อคลิปแล้วนั่นเองนะครับหรือไม่ก็ปกคลิปแล้วใช่ไหมครับว่าเติมยังไงให้ได้2ต่อนั่นเองนะครับนะทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละนะทุกคนก็มีกิจกรรมนะครับเติมปุ๊บรับปั๊บอยู่นั่นเองนะครับอันนี้นะทุกคนผมได้2ชุดเลยนะเว้ยแต่ว่าอันนี้1ชุดนั่นเองนะครับ ชุดผู้หญิงเป็นวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมจะกดรับนะทุกคนก็ไปเติมได้นะครับนะแค่เติม90เพชรมั้งนะทุกคนน่าจะ90เพชรนะทุกคนอันนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับเฮ้ย มันใส่ได้เลยว่ะทุกคนอย่างเท่อะครับใส่ได้2อันเลยว่ะ แล้วมันมีอีกหนึ่งกิจกรรมครับก็เป็นกิจกรรมอันนี้ครับนะทุกคนนี่เลย เป็นร้าน9เพชรนะผมขอเรียกว่าร้าน9เพชรละกันนั่นเองนะครับนะทุกคน นี่เลยนะชุดนี้ที่ผมจะแลกนะทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะ สวยมากๆเลยว่ะทุกคนสวยมากๆเลยนะ เนี่ยมีรองเท้าสิงโตนะ แต่ผมว่ามันสวยนะทุกคนมาดูชุดผู้หญิงครับชุดผู้หญิงก็ไม่เลวนะ แต่ว่ามันเป็นมังกรสีเหลืองว่ะทุกคนอันนี้เป็นมังกรแดงปะ มังกรแดงมันจะดู มันตัดกันดีครับดำกับแดงนะทุกคนมันตัดกันดีนะทุกคนแล้วก็จะมีท่าเว้ย ท่าทางเนี่ยทุกคนนี่เราจะได้2ต่อแบบนี้นะครับนะถ้าใครเติมวันนี้นะทุกคน ตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวดูกิจกรรมให้ก่อนว่ามันถึงวันไหนนะทุกคนนี่เลยนะ ถึงวันที่10มีนานะทุกคนก็ทำการเติมได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็มีท่าด้วยนะทุกคน นี่นะ เย้ท่าก็ดีนะทุกคนกล่องศพ อันนี้กระเป๋าเว้ยกระเป๋าระดับสีทองเลยเหรอวะ แต่มันดูแบบแปลกๆหน่อยนะครับนะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรวะดนตรีเนี่ยทุกคนใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันนั่นเองนะครับมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคน เดี๋ยวผมจะแลกชุดนี้เลยละกันนะทุกคน ผมได้ 85% นั่นเองนะครับนะทุกคน179เพชรนั่นเองนะครับนะทุกคนก็แลกไปเลยดีครับ นี่เลยโอ้โหชุดนี้ผมบอกเลยว่าเป็นสายผู้ชายแบบโคตรสวยสวยจัดเลยเดี๋ยวสวมใส่เลยละกัน มา สุ่มอีกสักหนึ่งรอบละกันขอแบบ9เพชรได้ไหม9เพชรอุ้ย80เลยว่า โอ้โหชุดผู้หญิงผมก็น่าจะได้เนี่ยขอ refresh ก่อนนะทุกคน เพื่อมีอะไรดีๆนะเฮ้ย อันนี้199เองทุกคนมา refresh 2ฟรี2ทีนะทุกคนฟรี2ที เฮ้ย อันนี้ชุดนี้สวยนะเดี๋ยวขอโหลดก่อน ทรงผมสีชมพูว่ะทุกคนอันนี้เป็นแมวดำเนาะ เฮ้ยไอแมวนี้สวยว่ะ หน้าแรกนะหน้าแรก โอ้อันนี้ไม่เอาครับเปลืองกล่องอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยแต่ชุดผู้หญิงหน้าแรกนะทุกคนแต่ว่าผมไม่ได้เป็นสายผู้หญิงดิ ท่าก็หน้าแรกนะทุกคนนี่เลยโอ้โหอย่างเท่อันนี้ก็หน้าแรกนะ แรกอะไรดีวะทุกคน ผมขอแลกเป็นไอ้แมวนี้แล้วกัน ผมอยากได้ว่ะทุกคนแลกไปเลยครับนะทุกคนโคตรคุ้มนะทุกคน3ต่อแล้วเนี่ย3ต่อแล้วนะผมหมดไปแค่300เพชรนะทุกคนที่แรกมันมี310เพชรเนาะไม่ถึง300ด้วยนะทุกคน รองเท้าก็เท่นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวสุ่มอีกรอบนึงแล้วกันเผื่อได้9เพชรนะทุกคนนะมาลองดู กะจะมาไม่นานนะเนี่ยโอ้โหได้75ว่ะ75ว่ะทุกคน แต่ก็โอเคนะครับก็ยังดีนะทุกคนก็ได้มาทั้งหมด3ชิ้นนะทุกคนกิจกรรมอันนี้2ชิ้นนะครับแล้วก็กิจกรรมเติมปุ๊บรับปั๊บนั่นเองนะครับนะ นี่เลยนั่นเองนะครับนะทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ด้วยนะ